มีใบขับขี่ด้วย
ทำไมถึงไม่มีครับ
ก็
แล้วป้ายแล้วป้ายที่มันมีของจากขนส่งไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วทะเบียนอะไรครับคันนี้
รอรถรถมันหมดอายุแล้วพี่
ทะเบียนอะไรครับ คันนี้
ไม่รู้
อันนั้นเป็นโรงพักเลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมไปส่งให้ก็ได้
จะวิ่งไหม
จอดจอดอยู่หน้าวัดสุวรรณเนี่ยพี่ ไม่ใช่
เอาไงอ่ะ
พี่มาหาเรื่องอะไรผมเนี่ย
ผมไม่ได้หาก็คุณไม่วิ่งอ่ะคุณตอนแรกคุณบอกจะเรียกสองร้อยเมตรตามมิเตอร์อ่ะ
อ้าว
คันนั้นลง
ผมก็ตก
โดนแท็กซี่ไล่ลงนะครับทุกคน เขาไม่เอา แปดสี่หกเก้า จะบ้าตาย อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับทุกคน
พี่มีติดเอาเอาไปลงอะไร อ่าไปเรียกมา
จะบ้า
หาเรื่องผมอ่ะ คุณจะทำมาหากิน